สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ คลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย ไฮสคูล DxD เล่มที่ 16 นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ความเดิมจากคลิปที่แล้วเซโนเวียและอิเลนาและอาเชียทั้งสามสาวได้เข้ามาในห้องของอิเซ และพวกเธอต้องการที่จะเล่นเกมการ์ตูนโป๊กับอิเซ ตอนแรกอิเลนาเองก็เหมือนว่าจะไม่เข้าร่วม แต่เมื่อเธอถูกเปิดเผยความจริงของเธอ ที่เธอเองกำลังพยายามที่จะหาทางมีอะไรกับอิเซ โดยที่ทำให้เธอไม่กลายเป็นนางฟ้าตกสวรรค์ และเธอเองจึงได้ตกลงที่จะเข้าร่วม และตัวของอาเชียเอง ตัวของเธอก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้คนอื่นทิ้งห่างเอาไว้ได้ เธอจึงได้แสดงความมุ่งมั่นที่จะไปยังทิศทางแปลกๆ หลังจากที่เธอเริ่มออกไปเที่ยวกับเซโนเวียและอิเลนา บางทีอิเซเขาก็น่าจะคุยกับอาเชียถึงวิธีที่เหมาะสมในการตอบโต้กับผู้คนในครั้งหน้า อิเซเขาเชื่อว่าอาเชียเป็นสาวน้อยบริสุทธิ์ ในขณะที่อิเซกำลังกังวล เกี่ยวกับอนาคตของอาเชีย เซโนเวียจึงได้ถอดเสื้อผ้าออก เซโนเวียได้พูดกับอิเลนาและอาเชีย ในขณะที่ถอดชุดชั้นในของเธอ เธอได้กล่าวว่า อย่างไรก็ตาม พวกเธอรู้เรื่องนี้ไหม เห็นได้ชัดว่าคุณควรจะเล่นเอโลเกะในขณะที่เปลือยกายทั้งตัว ข้อมูลนี้เป็นสิ่งที่ฉันได้รับมาจากคิริวด้วย เมื่อได้ยินเช่นนั้นทุกคนก็ตกใจ และอิเซก็คิดในใจคิริวไปบอกผู้หญิงคนนี้เรื่องไร้สาระอะไรเนี่ย เล่นเอโลเกะเกมการ์ตูนโป๊ทั้งเปลือยกายทั้งตัว ไม่ ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนอย่างแน่นอน เกี่ยวกับการเล่นเกม ในขณะที่เปลือยกายทั้งตัว มีบางครั้งที่ฉันเองก็คิดจะทำ นั่นคือความคิดในใจของอิเซ แต่สำหรับผู้หญิงที่จะเล่นเกม DVD 18 บวก ในขณะที่เปลือยกายอย่างเต็มที่ หยุดเรื่องนั้นกันเถอะ อะไรก็ได้นอกจากการเปลือยกาย อาเชียเองก็ตกใจกับคำพูดของเซโนเวียเช่นกัน ตัวของเธอได้กล่าวว่า แต่ครั้งล่าสุดที่เล่นด้วยกันกับทุกคน ไม่เคยทำแบบนั้นนะ ตัวของเธอได้โต้แย้ง และเซโนเวียก็บอกว่า อาเชียเกิดขึ้นเพราะว่าพวกเราขาดข้อมูลในตอนนั้น บางทีสาเหตุที่อิเซไม่อยากจะเล่นด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เปลือยกาย ว่ากันว่าจุดเริ่มต้นจากความงามของสไตล์ คือความรู้สึกที่สวยงามที่คนญี่ปุ่นมี พอได้พูดแบบนั้นอิเซก็คิดในใจเซโนเวียนั้นเธอเข้าใจผิดความงามของสไตล์ไม่มีอยู่ในญี่ปุ่น ส่วนทางด้านของอิเลนาเธอเริ่มตัวสั่นหลังจากได้ยินคำพูดของเซโนเวีย เธอจึงได้บอกว่าฉันจริงเหรอโอเค ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เธอถอนคำพูดที่เรียกฉันว่าคนเอาแต่ใจ ฉันจะเปลือยกายด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าอิเลนาเลยจุดที่จะกลับตัวไปได้แล้ว เธอจึงได้ถอดเสื้อและกระโปรงออก โดยไม่คิดอะไร จากนั้นเซโนเวียก็ได้กล่าวอีกครั้ง เป็นที่คาดหวังจากอิเลนา เธอมีความเด็ดขาดมากในวินาทีสุดท้าย แล้วเธอจะทำอะไรอาเชีย เซโนเวียได้ถามอาเชียในขณะที่เธอปลดตะขอเสื้อชั้นใน และเผยให้เห็นหน้าอกอันใหญ่โตของเธอ อิเซบอกได้เลยว่าถึงจะไม่ใหญ่เท่ากับลีอัตและอาเคโนะแต่หน้าอกของเซโนเวียนั้นก็สวยงามเช่นกัน จากนั้นอาเชียได้กล่าวว่าฉันเองก็จะไม่ยอมแพ้เช่นกัน แม้แต่อาเชียเองก็เริ่มถอดเสื้อผ้าด้วย ทั้งสามสาวเริ่มถอดเสื้อผ้าต่อหน้าอิเซ ในสภาพในชุดวันเกิด พอเห็นว่าอาเชียตกลงที่จะเข้าร่วมวงด้วย อิเลนาก็เลยบอกว่า เอ้าเร็วเข้าอิเซถอดเสื้อผ้าของนายออกเซ ตัวของเซโนเวียที่เข้ามาใกล้อิเซอย่างรวดเร็ว พร้อมกับถอดเสื้อของอิเซทันที อาจจะเป็นเพราะว่าเธอเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง ดังนั้นการเคลื่อนไหวของเธอจึงได้เร็วอย่างมาก อิเซก็ได้แต่ร้องอาจากกรีดร้องอย่างกับผู้หญิง นั่นเป็นเพราะว่าอิเซโดนผู้หญิงถอดเสื้อผ้าเป็นครั้งแรก ตัวของอิเซเขาได้พูดในขณะที่ปกป้องกางเกงในของตนเอง เพื่อไม่ให้กางเกงถูกถอดออกไป และเขาได้กล่าวว่าไม่ อย่าเล่นเกมในขณะที่เปลือยกาย ฉันพอจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ แต่นั่นเป็นสิ่งที่ผู้ชายเขาจะทำขณะที่อยู่คนเดียว อิเซเองก็อยากจะโต้แย้ง แต่อิเลนาทำท่าทางของเธอ แล้วเข้ามาด้านหลังของอิเซ พร้อมกับเอนตัวเอาหน้าอกอันใหญ่โตของเธอมาแนบกับหลังของอิเซ อิเซรู้สึกได้ถึงผิวพรรณอันนุ่มนิ่มของนางฟ้าที่จะเริ่มรักษาเยียวยาร่างกายของเขา และก่อนที่เธอจะกล่าวออกมาว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้อิเซคุงอยู่ตัวคนเดียว ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ อิเลนากำลังใช้หน้าอกพิงด้านหลังของอิเซ ดังนั้นอิเซจึงไม่สามารถรั้งตนเองเอาไว้ได้อีกต่อไป เขาจึงได้คิดในใจว่าอิเลนาเธอมีหน้าอกที่นุ่มนวลน่าเหลือเชื่อแบบไหนกัน และอีกคนที่เริ่มจับแขนของอิเซ คืออาเชีย สำหรับอาเชียที่ยังคงอยู่ในวัยเติบโต นับวันเธอเองก็ยิ่งมีร่างกายที่เหมือนกับผู้หญิงเต็มวัย ดังนั้นหน้าอกของเธอจึงมีพลังในด้านความยืดหยุ่นและความนุ่มนิ่มและสิ่งอื่นๆเช่นความรู้สึกตัวของอาเชียได้กล่าวว่าใช่ไม่จำเป็นต้องเล่นเอโลเกะคนเดียว ในขณะที่อาเชียและอิเลนาดึงอิเซไปนั่งอยู่ที่หน้าจอยเล่นเกมที่วางอยู่บนผืนเซโนเวียก็เริ่มกอดอิเซจากด้านหลัง เธอคงจะทำให้แน่ใจว่าอิเซจะไม่สามารถหนีไปไหนได้แน่ หน้าอกของเซโนเวียอยู่บนหลังของอิเซ ของตัวเธอนั้นใหญ่พอๆกับของอิเลนาดังนั้นตัวของอิเซ จึงไม่สามารถต้านทานความรู้สึกนี้ได้ ซึ่งแตกต่างจากของอิเลนาที่มันเคี้ยวยาก อิเซคิดอยู่ว่าอันนั้นของเธอนั้นคงจะเต็มไปด้วยสารกามมากมาย และเขาจะใส่ยังไงดี มันให้ความรู้สึกยืดหยุ่นที่สดใหม่เซโนเวียได้จับมือของอิเซจากด้านหลังและทำให้อิเซไปจับที่เมาส์ จากนั้นเธอได้กล่าวว่าตกลงอิเซ นายรู้วิธีติดตั้งเกมใช่ไหม พอถามแบบนั้นอิเซก็ตอบว่าใช่ฉันรู้ ว่าแล้วอิเซก็ได้ใส่แผ่นเกมลงเข้าไปในเครื่องเล่นเกม ได้เริ่มติดตั้งตัวละคร เวลาที่ใช้รอสตาร์ทเกมก็รู้สึกเหมือนว่าชั่วนิดนิรันดร์นั่นเป็นเพราะว่าอาเชียและอิเลนานั่งอยู่ด้านข้างของอิเซ โดยที่ร่างกายของพวกเธอนั้น สัมผัสกับร่างกายของอิเซ และตัวของเซโนเวีย ก็เกาะอยู่ที่ด้านหลังของอิเซ อิเซก็สัมผัสได้ถึงการเต้นของหัวใจและลมหายใจของเซโนเวีย ด้วยหลังของตัวเขาดังนั้นอิเซจึงได้มีความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ผ่านร่างกายของตัวเอง หลังจากได้ติดตั้งเกมเสร็จแล้วจึงได้ถามทั้ง3คนอีกครั้ง เอาล่ะเสร็จแล้วพวกเธอสามารถเล่นสิ่งนี้ได้ตลอดเวลา พอได้ยินแบบนั้นเซโนเวียก็บอกว่างั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยเซโนเวียแอบมองไปที่ไหล่ของอิเซ และอิเซจึงได้ถามเธอว่าเธอวางแผนที่จะนั่งดูจากที่นั่งหรือไม่ เมื่ออิเซถามแบบนั้นเซโนเวียก็ตอบว่าใช่ นี่คือที่นั่งพิเศษแต่ฉันจะทำยังไงดี ในขณะที่ซบหน้าลงบนไหล่ของอิเซ เซโนเวียก็ได้แสดงสีหน้าที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติยินดี นี่เป็นโอกาสที่หายากจริงๆที่จะได้เห็นเธอทำหน้าตาแบบนี้ ไม่อยากจะยอมรับเลยแต่ว่าเธอดูน่ารักจริงๆในขณะที่อิเซเพลิดเพลินไปกับความน่ารักของเซโนเวีย เซโนเวียก็เลยบอกว่าอิเซผู้ชายกลับมาแล้วผิวของเธอรู้สึกดีอย่างที่ฉันคิดเอาไว้เลย ฉันได้หวังว่าฉันจะทำได้ทุกวัน อิเซ ให้ฉันได้ทำอย่างนี้กับนายทุกวันหลังจากเลิกเรียนในขณะที่เปลือยกาย ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ทำแบบนี้แล้ว ความเหนื่อยล้าได้หายไป ฉันรู้สึกเหมือนได้รับการเยียวยา คราวหน้าช่วยกอดฉันจากด้านหน้าได้ไหม ฉันเริ่มรู้สึกราวกับว่าฉันรู้สึกได้ถึงความสุขของการเป็นผู้หญิงแบบนั้น พอได้ยินคำขออิเซก็คิดในใจ คือว่านะมันเป็นสิ่งที่ผู้ชายอย่างฉันไม่สามารถเข้าใจได้ ในขณะที่อิเซคิดแบบนั้น อย่างไรก็ตาม อิเลนาก็เริ่มมาจับที่แขนของอิเซ หลังจากที่ได้ยินคำพูดแบบนั้นของเซโนเวีย เธอได้กล่าวว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น ฉันก็จะได้รับการรักษาแบบเดียวกัน ถึงขนาดที่ฉันจะล้มไม่ได้ ถัดจากอิเลนาก็คืออาเชีย ก็ได้เข้ามากอดที่แขนอีกข้างของอิเซด้วย เธอได้กล่าวว่าฉันเป็นคนแรกที่ถูกคุณอิเซกอดก่อน ด้วยตัวของอิเซที่ขยับตัวเองจากพวกสามสาวไม่ได้ อิเซก็เริ่มเล่นเกมไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่ มันเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุดที่เด็กผู้หญิง3คนเปลือยกายเข้ากอดเขา แต่การเปิดตัวของเอโลเกะได้เริ่มขึ้นแล้ว ดังนั้นอิเซจึงอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย อิเซจึงได้กล่าวว่าให้ตายเถอะพวกเธอทุกคน อยากดูฉันเล่นเกมหรือเปล่าล่ะ อิเซเขาตะโกนออกมา ตัวเขาไม่สามารถแสดงฉากแบบนี้ให้ลีอาร์ที่กำลัง ทำงานอย่างหนักในโรมาเนียเห็นได้เด็ดขาด โอ้ลีอาร์ตคนที่มีค่าของฉัน ฉันเสียใจ ฉันถูกครอบงำโดยผู้หญิงเหล่านี้ เนื่องจากเกมเอโลเกะ อิเซเขารู้สึกเสียใจจริงๆ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีความสุขมาก ขณะที่อิเซขอโทษลีอาร์ตจากใจจริง ที่อยู่อีกฟากหนึ่งของทะเลประตูก็ได้เปิดออก คนที่ปรากฏตัวนั้นคือหญิงสาวที่มีทรงผม twintail เลเวลนั่นเอง เธอได้กล่าวว่าท่านอิเซ ทุกคนอยู่ที่นี่ ฉากที่เธอได้เห็นนั้นคือ ผู้ชายหนึ่งคนที่เด็กผู้หญิง3คนได้กอดกัน ในขณะที่เล่นเกมการ์ตูนโป๊เปลือยกาย ช่างเป็นฉากที่ไม่มีข้อแก้ตัวของอิเซได้เลย เลเวลมีสีหน้าประหลาดใจอยู่ครู่หนึ่ง แต่เธอเองก็พูดแบบนี้หลังจากที่ตั้งสติขึ้นมาได้ ฉันมาช้าเกินไป พอได้ยินแบบนั้น อิเซก็คิดในใจ เธอมาช้าเกินไปหรอ เลเวลกำลังจะเล่นเกมเอโลเกะในขณะที่เปลือยกายกับฉันด้วยหรือไม่ ฉันรู้สึกเสียใจ ในความเสียใจของอิเซนั้นไม่ได้แสดงออกมาเลย มันกลับแสดงความสุขออกมาแทน จากนั้นเลเวลก็ได้เริ่มเปลี่ยนท่าทีอีกครั้ง และพูดหลังจากที่ไอออกมาหนึ่งครั้งอะแฮม ไม่ใช่อย่างนั้น ท่านอิเซ ทุกคน เราได้รับข้อความโดยตรงจากท่านอาจารย์อาซาเซล เห็นได้ชัดว่าสถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้ว ในขณะที่พวกอิเซกำลังเล่นเกมการ์ตูนโป๊อยู่ที่บ้าน ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นที่โรมาเนีย ดินแดนของเหล่าแวมไพร์ สำหรับบทนำก็จบไปแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่บทหน้า